มันเป็นน้ำผลไม้ที่สั่งตรงมาจากมอนเตเนโกร มีสรรพคุณในการลดริ้วรอยเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัย ข้าเลยนึกถึงพวกท่านเป็นกลุ่มแรกก็เลยจะมาชวนทำธุรกิจด้วยกัน
ถ้ามันดีอย่างที่เจ้าว่ามานะข้า ขอดูเงินหน่อยจะได้ไหม
เอาละ ต่อไปก็ห้ามสอดห้ามถามอะไรอีก เงียบแล้วฟังข้า ขวดที่1ขวดที่2และขวดที่3หากขายก็จะได้โบนัส20%
น้ำมันจมูกข้าวน่าได้เยอะกว่านี้อีก
นั่นนะสิ ความจริงมันน่าจะได้มากกว่านี้ไม่ใช่หรือ
หรือเจ้าบอกข้า
นี่จะไม่ฟังกันเลยใช่ไหม บอกแล้วไงว่าอย่าพูดสวน มันทำลายสมาธิข้า เวลาข้าพูดอะช่วยฟังข้าบ้างสิวะ เอาละ โบนัสจากการขายน่ะมันอยู่ที่ว่าใคร จะสามารถตัดยอดได้ไวกว่ากัน บางคนก็ไวหน่อยเพราะ upline ข้างบนมาช่วย จึงทำให้ยอดธุรกิจเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาล ทีนี้ค่าคอมมิชชั่นก็จะไหลมาเทมาอย่างไม่หวัดไม่ไหว ฉะนั้นพวกท่านต้องสร้างทีม กระจายสินค้าออกไปเยอะๆ ทีนี้ล่ะทุกท่านเอ๋ย ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นกับเรา อิสรภาพ เงินทองชื่อเสียงอีหนู และบ้าน
เจ้ามั่นใจขนาดนั้นเชียวหรือลีโอไนดัส ข้าว่าเจ้าทำมันไม่ได้หรอก
แล้วท่านรู้ได้ยังไง ว่าข้าจะทำมันไม่สำเร็จ
เจ้าดูข้าสิ เจ้าน่ะถูกหลอกเข้าใจไหม พวกข้าเคยทำมาก่อนเจ้าแล้ว ก็ดูหน้าข้าสิ กินแล้วเป็นยังไง มาทำน้ำหมักชีวภาพกับข้าดีกว่า ตัวใหม่ ได้สูตรจากป้าเช็ง